ใครอยากกด game pass ไปเติมได้ที่ Crystal Shop เลย ถูกและปลอดภัยเด้ออ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ กลับมาอยู่กับ A dusty trip อี พี ที่สองนะฮะ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราไปถึงแค่ ห้าพัน เมตร แล้วก็โดนพายุพัดจนรถพังแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับ แต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยผมได้ทำการเติมรถคันนี้มารถพ่อน้องออนนิวนะ <laughs> สุดโหดเลยอ่ะ บอกเลยว่ารถคันนี้แรงมากครับผมลองมาทดสอบละในน้องประกอบรถก่อนเร็ว คุณแม่น้องออนนิว
โอ้ย
<laughs> ตอนนี้เราเนี่ยต้องขนของไปก่อนนะฮะ ไปติดตั้งไอ้รถคันนู้น รถพ่อน้องออนิวอ่ะ มาละไอ้น้อง
แต่ว่าน้ำมันน้ำมันรถเธอไปไหนอ่ะ
มันอยู่ในบ้านอ่ะ มันเหมือนไม่มีแล้วอ่ะ เธอต้องไปเอาในบ้านเอาอ่ะ เธอใส่ไปเรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่จำเป็นที่สุดในเกมนี้นะไม่ใช่น้ำมัน แต่คือ <laughs> เอ เค Golden ฉันได้มาแล้ว ไปไปเถอะไปเราไปกันเถอะ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอาหารกันด้านหน้าเอานะฮะ
อะไร
ซึ่งตอนนี้ไม่หาทั้งนั้นแหละขี้เกียจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราใช้ Robux แก้ปัญหาเอานะครับ ในวันนี้ผมอยากจะไปสักประมาณสอง สองหมื่นกิโลอ่ะ เอ้ยไม่สองหมื่นเมตรอ่ะ รถพี่มันแรงว่ะน้อง
รถแต่งไง
ใช่ปะรถแบบรถควันดำเลยอ่ะ
<laughs>
อยู่ในประเทศไทยก็ควันดำๆอ่ะ <laughs> เรามองไปด้านหน้าจะเห็นกับก้อนหินหนึ่งก้อนนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูเฉยๆ อุ้ย
อืม
ท้องฟ้ามืดๆแบบนี้ เหมือนจะมีสุริยุปราคาหรือเปล่าเธอ
จันทรุ สุริยุเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
หรือว่า
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่คือ
นี่ช็อป
shop ไปเลย <laughs> ผมมีเรื่องราวไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับ shop นะครับ เพราะงั้นผมขอไปก่อนนะ
<laughs>
ผมเคยไปขโมยของมันแล้วก็โดนยิงตาย
เขาจะบอก เขาจะบอกว่าเขามีเหรียญเก้าสิบแปดเหรียญ
เออ เธอไปเก็บมาทำไมตั้งเก้าสิบแปดเหรียญ
อะไรก็ต้องเก็บมาไว้เผื่อได้ซื้อของไงเราไม่จำเป็นแล้วเราเป็นคนดี
ใช่หรอเขาเติมเอาก็ได้จริงๆ
เออเหมือนจะไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ว้าวอย่างแรงอ่ะ โอเคไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำไมเธอไม่ดึงเบรกให้เขาบ้าง
เออเดี๋ยวเขาดึงให้ต่อไปนี้เคยทำหน้าที่นั้น
โอเค ถ้าเขาบอกว่าเขาจะจอดเธอก็ดึงเลยนะเดี๋ยวว่าแต่เมื่อกี้เขาเผลอไปถอดล้อหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย ไปกัน ขึ้นรถขึ้นรถไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้มาถึงเกือบถึง สองพัน เมตรแล้ว มาโคตรเร็ว มันคือเยอะแถววะ
อะไรเหรอ
สามตัวเลย เขาอยากลองปืนว่ะ
<laughs>
เธอจอดให้หน่อย ผมอยากลองปืนนะครับ
ว้า
เมื่อกี้ได้ยิงแค่นัดเดียว ไม่ใช่ ยิงได้แค่ตัวเดียวยังไม่สะใจ อุตส่าห์ซื้อมาทั้งแพง เดี๋ยวตายไปของก็หายนะครับ อุ้ยสองนัดตาย เธอนี่มีไอ้ช็อกโกแลต เออ นี่มันชื่ออะไรวะ แป๊บนึงนะ ทอฟฟี่ โอ้ยเธอเขาเจอรถละเธอไปเลยคันนั้นอะเขาไปเองคันนี้เขามีอะไรรถอะ
ของกินเต็มเลยอ่ะ คือยาหารถแบกปูน
เฮ้ย ปูนพร้อมก่อสุดรอพร้อมไหม อันนี้อะไรนี่ อุ้ยฝาขวดเท่าไหร่นี่ เก็บเลย โอ้โห ได้มาโคตรเยอะ
<laughs> ได้มาเท่าไหร่แล้วอะ
ได้มาห้าบาท ขึ้นมาไอ้น้อง ก่อนที่
เครื่องยนต์เลยนะ
สุริยุปราคา เอ้ยไม่ใช่ ฝนตกปะ
ฝนฝนฝน
เธอก็กลัวปืนหายว่ะ
ไม่หายไม่หาย
ใช่ป่ะ เวลาฝนตก
ปะ
โอ้โห มันชอบผ่าลงหลังแล้วทีนี้ของบนหลังรถมันจะหายอ่ะ
ไปไป
อ่า เรากลับ เรากลับนี่หว่า ต้องไปทางนี้นะครับ นี่ โอ
โอ้ย
้ ชีด
<laughs>
หายเนี่ยล้อหายเลย
จอดก่อนจอดก่อน
เจอ
มันไม่ชอบเลยอ่ะ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถก่อน
เครื่องยนต์หลุด <laughs>
ใช่หรอ
น้ำหายน้ำไปไหนอ่ะ
หลุด หลุดแล้วรถติดได้ไงวะ เออน้ำหาย เอ้า มันไม่หยุดอ่ะ
ดีนะ เดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุดนี่ไง
เฮ้ยหยุดแล้วเนี่ยถ้าไม่หยุดแล้วก็ รู้เลย
พ่อน้องออนอยู่ปลอดภัยดี
แล้วนี่จะปิดยังไงนี่ มันปิดไม่ได้อะเธอปิดให้หน่อยดิ
นี่ไงได้ละ
อ้าว โอ้ยากเย็นเหลือเกินไปไป ฮ่าฮ่าฮ่า ทำได้แค่นี้ไม่ต้องผ่าหรอกขอหนัก
<laughs> ผ่าหลาน ไม่รู้ระวังรถกระเด็นหายไปเลยอ่ะ
ๆวันหลังขอแบบรถจมดินเลยได้บ่ตอนนี้ก็ผ่านมา
เธอเธอเธอขี่กลับเธอขี่กลับหรือเธอขี่กลับ
เอาเหรอเอาทางกลับ <laughs> คิดถึงบ้านไง
ขับไปขับมางงเลยอ่ะอ้าวเจอบ้านตัวเอง
โดนฟ้าผ่าทีเดียวสมองกลับด้านเลยอ่ะ
<laughs>
ปกติก็เอ๋ออยู่แล้วโดนฟ้าผ่าแล้วเอ๋อหนักกว่าเดิมอีกจะถึง สามพันเมตรไหมเนี่ยเธอ
มีอะไรเลยอ่ะทำไมอ่ะ
จะโดนฟ้าผ่าตายก่อนเนี่ยเอ้ยหน้าเหมือนจะมีบ้านหลังมันเริ่มเอ้ยโบสถ์เอาโบสถ์ว่ะ
อุ้ย
อ้าว
สวยแล้วไม่มีไม้จิ้มฟัน
<laughs> อืมถือว่าปืนปืนแพงมันทำอะไรบ้างเขาว่าไม่เบรกดีกว่าไปดีกว่า <laughs>
<laughs>
พอดีพี่เน้นระยะทางว่ะไม่เน้นประสบการณ์เน้นระยะทางอย่างเดียว
ไม่ค่อยมี เฮ้ยเฮียน
เงียน
<laughs>
โอ้ยเธอป้าย
นี่ไงนุ่มนวลเลยอะ
โอเค โอ้ยปืนยังอยู่ไหนเธอมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
เออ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 มีใครอยู่ไหมอะ
ไม่มี อะไรเธอเป็นอะไรตกใจเขาเหรอ เอ
<laughs>
อเหมือนว่าจะมีอ๋อมี water เธอ water สามลิตรอะแล้วก็มีเครื่องยนต์ที่ไม่ต้องการแล้วก็เออฟันเฟืองที่ไม่ต้องการแล้วก็ปืนที่ไม่ต้องการ อันนี้ก็เครื่องยนต์ที่ไม่ต้องการแล้วก็ระเบิดที่ไม่ต้องการ ถังสีที่ไม่ต้องเออ ไม่มีคนปีนบ้านตัวเอง <laughs> อันนี้มันปีนบ้านตัวเองอะเธอมาดิมาดิมีปืนนะมาดิ
อะไรอ่ะ
ต่อให้สองต่อต่อให้อ่ะ
โดนโดนโดน
กระจอกมากเลยอ่ะวันหลังขอแบบเก่งๆเลย
เอา
อะไรคุ้นๆ
ทอร์นาโด
เอาละชิบหายละปิดฝาก่อนโอ้ยปิดยากปิดเย็นนะฮะอันนี้คือมันเป็นหม้อน้ำของรถอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งมันเก็บได้ทั้งหมดสิบห้าลิตรนะผมก็เลยเอามานะถ้าเราเอาแบบของ original ของมันเลยก็มันจะเก็บแค่ประมาณสี่ลิตรมันน่าจะไม่ผิดเพราะงั้นเราก็เลยเอาแบบนี้มาดีกว่าเอาเธอโดแล้วไงวะกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะอืมอืมไปแล้ว
ระวังนะ
อ๋อ โอ้ยเหมือนมันตามเหมือนมันตาม
ไม่ตามไม่ตาม มันแค่หลอกตาเราเฉย
ใช่มันหลอกเหรอไปครับผมตอนนี้ก็มาถึง สามพันหกร้อย แล้วอีกแค่แป๊บเดียวจะถึง สี่พัน ละ เกมค่อนข้างเร็วนะครับเสียงอะไรมัน โอ้ด้านหน้าเหมือนจะมี มีเอ่อ อะไรวะ มันคืออะไรวะเธอ
เฮ้ยโคตรนุ่มอ่ะ ลงรถปะเอ้ยไม่ใช่บ้านมันคือบ้านนี่แหละ
บ้านหน้าตาแบบนี้เหรอ
แต่ว่ามันเหมือนมันบั๊กอะเธอ
อ๋อมันพังวะ
เขาเคยเจอบ้านที่หลังคามันเปิดแบบมันบันบัก
อ่ะดูจากนอกบ้านก็ได้มีอะไรบ้างตอนนี้เหมือนว่าจะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไปไปไปกลับดีกว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับมาเราแวะไหมไม่แวะดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกไม่มีอะไรให้แวะแล้วอ่ะตอนนี้ตอนนี้เราถึง สี่พัน เดี๋ยวนะยังไม่ถึง ห้าพัน เลยทำไมเจออ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ่ะเก็บเก็บก่อนเก็บแก๊สขึ้นมาก่อนไป
เออว่ะ เธอมันไม่มันไม่ขาดอะนะสะพานอะ
ใช่หรอมันปรับใหม่หรอ
มันเป็น
ปรับใหม่
ใช่มันจะให้เป็นเราค่อยๆเราค่อยๆไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่แหละ
ให้เราค่อยๆไป
แต่อย่าสิ
ว้าวเกือบตกเกือบตก
เธออย่านะ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็โชว์ ฮ่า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 
ไง
ปิดฝา เปิดฝา
โอ้ย
ไอ้น้อง ตกตั้งแต่สะพานแรก
<laughs>
วิ่ อู้เกือบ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 อ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้ย <laughs>
อารับมาถึงตรงนี้นะฮะจุดที่เขาบอกว่ามันพังครับเอ้าไม่พังแล้วนี่ เออไม่พังแล้วครับไม่พังแล้ว
ใช่แต่ว่าระวังนะ
โอ้แต่ว่าตรงนี้เหมือนมันจะยากขึ้นนะแต่แล้วไงวะ <laughs> easy ผมว่าแบบเดิมง่ายกว่าเอาช็อปอีกแล้ว
<laughs> ไม่ชอบเดี๋ยว
เอาแวะแวะหน่อยดีกว่านะเป็นของใหม่ไงเผื่อเด็กน้อยยังไม่เคยเห็นแต่น่าจะเคยเห็นนั่นแหละพูดเหมือนกันแหละ เธอประตูหนีบเธอเธอประตูหนีบประตู <laughs> พี่กลัวไหมล่ะพี่กลัวไหมล่ะ
เธออยากได้อะไรไหมอ่ะ
อุ้ยเธออะไรเนี่ย shotgun ไปเถอะไป <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะเราไม่อยากแวะก็เอาของกินมาเลยก็ได้
เอาเหรอ
โอ้ย เก็บได้หมดเลยเหรอ
เก็บได้หมดเลยเอาไป
ถามจริงใช่ปะจริงปะ เธอ
ไม่ยิงไม่ยิง ไม่ยิง
โอเคโอเค
แหมประวัติเยอะนะเราอะ
<laughs> เขาหิวเขาหิว
<laughs>
อะไรเธอไปครับเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะฮะขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปตอนนี้ยังไม่ถึง ห้าพัน เมตรเลยแต่ว่าเจอสะพานแล้วอ่ะไม่แวะแล้วนะขี้เกียจเข้าไปแวะทีเดียว ห้าพัน เลยไหม ถ้าเจอนะ ห้าพันสองร้อย เมตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะเธอหยุดก่อน เธอขอลากหัวคมๆหน่อย อุ้ยสองนัดตายว่ะ โคตรแรงอ่ะบอกเลยอุ้ยเธอ
เฮ้ยเธอเขาเจอ
พายุ
water
พายุโหมกระหน่ำแล้วจะเอานี่หรอ
เอาไปเผื่อไง
เอานี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเปิดง่ายกว่า
เราต้องใช้ให้คุ้มดิ เออใช่ไหม
อืมตอนนี้จะไปแบบยาวๆเลยนะครับไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่ หนึ่งหมื่น เมตรเลยผมจะไม่หยุดจนกว่าจะถึง หนึ่งหมื่น นะมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าเธอทำไมรถเราควันขึ้น
นั่นสิเครื่องมันร้อนหรือเปล่า
ปกติ รถเราไม่เคยควันขึ้นนะน่าจะเป็นเพราะหม้อน้ำอันใหม่ปะ ลองไหม่
ใช มันเป็นควันขึ้นอ่ะมันต้องเป็นที่เครื่องยนต์สิ
ใช่หรอปกติมัน ปกติเราใช้มาไม่เคยเป็นอะไรเลยนะเราเปลี่ยนหม้อน้ำกลับคืนดีกว่าวะมาดูว่ารอบนี้จะควันดำหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ละเพราะว่ามันเป็นหม้อน้ำของรถเติมอ่ะ
แหม
<laughs> เขาจริงเห็นปะเนี่ยไม่ดำแล้วเนี่ย เกมแม่ง pay to win จัดอ่ะใครมีตังก็เติมเอานะครับเกมนี้
เมื่อไหร่จะหนึ่งหมื่นนะ
เหมือนว่าด้านหน้าจะเป็นภูเขานะจะเป็นแบบ checkpoint เปล่าทำไมไวจังเฮ้ยไวเกินไปเปล่าวะ
ใช่ <laughs>
เรามาถึงค่ายแล้วนะครับเป็นแคมป์โจรนะ เออไม่ใช่เอาอันนี้เป็น checkpoint มันมันต้องอยู่ที่หนึ่งหมื่นไม่ใช่หรอตรงเนี้ย
อืมอยู่ที่เจ็ดพัน
ทำไมมันไวจังเลยอ่ะทุกอย่างดูไวไปหมดเลยแล้ว shop โง่ๆนี่อีกแล้ว
<laughs> น่าจะเจอไอ้พวกโจรที่ เก้าพันไม่น่าใช่หนึ่งหมื่นเพราะว่ามันเร็วอ่ะ
ทำไมเออทำไมทุกอย่างมันโดนปรับใหม่หมดเลยเหรอ เอาละ มาอีกแล้ว
เพราะว่า มันแปลกไหม <laughs> รถแบบ
มาอีกแล้วอ่ะโอ้ยเอา
อุ้ย
เอาเผยสะดุดก้อนหิน
รถพอน้องออนิว
รถคว่ำเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะนั่นอ่ะ
อุ้ยฟ้าผ่าอีก
เดี๋ยวนะลงยังไงวะเธอโอเคโอเค
เปิดไม่ได้
อ๋อเขานอนแบนเลยเออ เอาฟ้าผ่าลงกลางหัว ตายแล้วหน้าหล่อเลยอ่ะเดี๋ยวผมเกิดแป๊บนึงนะฮะพอดีว่ามี Robux อ่ะ
<laughs>
อ่า I'm come back เอา
อ้าวรถกระเด็น
เอา
รถมันไปฝั่งนั้นแล้วกระเด็นไปนู่นเลยนั่นไงนั่นไง
อ๋อนี่โออยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่เธอปาเราช่วยกันขนล้อไปทีละล้อสวัสดีพ่อน้องออนิวขอเวลาประกอบรถแป๊บนึงเพราะว่าอย่างที่เห็นแหละสภาพโอเคเสร็จแล้วครับการประกอบรถกลับคืนนะครับจากเศษซากอารยธรรม ไปแล้วเนี่ยขับกันต่อนะขอให้ถึงแบบปลอดภัยว่าแต่ทางไหนวะเธอ เออทางนี้ปะเออทางนี้ทางนี้
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้โอ้โอ้ดิฟดิฟ
ทำไมมันขับยากขับเย็นนะวะ อ้ายกว่าจะขึ้นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่ามันแปลกๆนะเธอมันดิฟเกินไปปะ
อืม
อย่าบอกนะไอชิ้นส่วนที่ว่า <laughs> เนี่ยมันดิฟมันดิฟอ่ะมันดิฟอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดิฟเลยอ่ะ
มันหักเลี้ยวเองเหรอ
แล้วมันดิฟทันทีเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมลองขับไปเรื่อยๆดูนะฮะ มันก็ขับได้นี่หว่า เหมือนว่าเราจะเจอ checkpoint อีกแล้วนะครับด้านหน้า น่าจะเป็นลังโจรแล้วปะตอนนี้
ใช่ขับดีๆนะเธอตำหินนะรถหายนะ
ชิบหายละ
<laughs>
ใช่เหรอตามเห็นรถหายแล้วเหรอ
ไม่ใช่โดนยิงไงตามหินแล้วเราต้องเสียเวลา
โอเคโอเค
แบบไอ้นี่รถ
เว้ยใจเย็นดิวะ
เออ
รีบเหรอ
อย่านะ
รีบเหรอเอา
อุ้ยอ้าตาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาชุบเธอแป๊บนึงเอาเอาแล้วลุกไม่ได้เอาตายคู่เอาเขานอนตายท่าสวยมากเลยอะ เดี๋ยวเขาชุบเธอเดี๋ยวเขาชุบเธอใส่เธอละใส่เธอกลับแล้ว เกิดไหมเกิดไหม
เกิดเกิดอู้แล้วให้มาเกิดตรงนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง เกิดตรงไหนโอเคเกิดละเกิดละเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยเราเกิดใหม่มันยังไม่รู้เว้ย
อ้าวโดนไง
นี่ไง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 เอาดีเอาดีมาดีมาดีมา <laughs> easy Robux
ออโต้วิน
noob พรีแม่งมี Robux ว่ะเอาแล้วประตูก็หายโอ้โห
<laughs> โดนยิงเหรอไม่เป็นไรเราไปหาประตูใส่ใหม่ก็ได้
ได้เหรอ
ได้ละมั้ง
มา เอาไปกันต่อนะครับชีวิตโดนทำร้ายเหลือเกิน
<laughs> รถแทบจะไม่เป็นรถแล้ว
เฮ้ยรถบ้านอะไรวะนั่นน่ะ อะไรเนี่ย
What the อุ้ยเธอ จอดไหม
จอดดีรออะไรอะ <laughs> ไปครับแต่ทำไมบ้านมันเหลือแค่นี้ ไอ้พวกนี้มันก็ไม่อ้าวเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบพูด
<laughs>
<laughs> กินก่อนเลย มีประตูไหมเนี่ยอุ้ยมีประตูอยู่ปะขอให้ติดได้ขอให้ติดได้
แค่ข้างเดียวกันไหมติดไม่ได้
โอ้ติดไม่ได้สักอันเลยนะครับเซ็งจัดมันเป็นรถเติมอ่ะผมคิดว่าเราไม่น่าจะสามารถหาประตูได้เพราะงั้นเราต้องเอารถคันนี้ไปให้ถึง สองหมื่น นะครับจริงๆผมอยากให้ไปให้ถึง สองหมื่น นะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าทำไมถนนขาดอ่ะ ไม่มีถนน
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะเกมเป็นอะไรเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ดูซิ่งดูซิ่งซิ่ง
ไปครับเดินทางกันต่อนะครับ รถเราเลยแค่นี้แหละเนี่ย ฝากความหวัง
<laughs>
ฝากความหวังไว้กับรถห้างๆคันนี้ สองหมื่น เมตรต้องถึงให้ได้ครับจริงๆอ่ะตอนแรกที่ฟ้าผ่านะครับมันมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งอ่ะมันเป็นสีแดงๆน้อยๆฮะ
อ๋ออ๋อ
แค่ขึ้นทางก็ล้มเหรอ
<laughs>
ไอ้รถไม่รักดี เหลือแค่นี้แล้วแท้ๆ <laughs> พวกเราต้องเล่นเกมให้คลายเครียดเราต้องเล่นเกมอย่าให้เกมมาเล่นเราเนี่ย เธอรถเธอรถรถรถไหลเธอเธอ
แต่ว่าแต่ว่าเบรกมือมันขึ้นนะ
เธอเธอ
อ่าอ่าแล้วมันไปข้างหน้าเลยเอ้ยมีหินมีหินมีหิน
เออ ไม่อยากขับคันนี้แล้วอ่ะมีเปลี่ยนรถกลางทางไหมเนี่ยเธอมาติดนี้หน่อยดิเขาติดไม่เป็นอ่ะมันเป็นอะไรมันติดไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
อืม
อ้าว อะไรวะ
<laughs>
ไม่สองหมื่นเมตรก็ขอสักหมื่นห้าก็ยังดีเว้ยอะ
ว่าบ้านหลังนั้นแบบแปลกๆปะ
มันก็แปลกทุกหลังไปเถอะ
มันไม่แปลกเราคิดไปเอง <laughs>
<laughs> เล่นมารอบนี้ไม่เห็นมีอะไรที่มันปกติสักอย่างเลยอะ
ตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อ
เ
เดี๋ยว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 เองเองเกิดแบบนี้เลยเหรออ่าแต่ไงวะ <laughs> แล้วไงวะแล้วไงวะเฮ้ยรอดเฉยเลยไม่อยากจะเชื่อ
อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา
jump scare ระดับเกม Roblox วะด้านหน้ามันจะเป็น checkpoint แล้วว่ะเธอ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ใช่เหมือนเป็นอุโมงค์อ่ะเป็นอุโมงค์อุโมงค์อะไรวะ
เฮ้ยเธอ
นี่ไง
ทำไมเขาไม่เคยเจออ่ะ
หมู่บ้านทะเลทรายอ้าวไม่ใช่
เอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้านไอ้นั่น
ต้องแวะไหม
เราไม่แวะเลยเหรอ
แวะไงแวะแวะ
แวะดิเธอเรามีอาหารเหลือไหม
อาหารเหรอไม่เหลือว่ะเธอต้องการกินจริงๆเหรอ
ใช่ ถึงตัว U แล้วจะถึงตัว H แล้วมันลดเร็วจังวะ
ใช่ปะรถเร็วมาก
อยู่ดีมันก็ลดพรวดลงไปเลยอะ
โอเคเธออาหารมาส่งแล้วเฮ้ยเราสองถังว่ะให้หมดเลยดีกว่าพอดีพี่แม่ง <laughs> คือ คือสาจอดแล้วทั้งทีอะให้การจอดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ฉันไม่ต้องการแวะอีกต่อไป โอเค
หมื่นหกแล้วน้องหมื่นหกแล้ว
หมื่นหกแล้วอ่ะ พวกพี่แม่ง ของจริง หมู่บ้านคาวบอยหมู่บ้านคาวบอย
เธอ
เอ้ยโย่ bro อะไรวะเนี่ยน่ะเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอะ เธอมันจะไม่ลุมจริงเราเหรอ
มันเอาดิมันเอา
เฮ้ยมาชิบชิบหาย
เออเขาจะลงรถยังไงวะพี่ครับผมขอลงรถก่อนได้ไหม
เธอเธอโดนเธอโดน
ไม่เป็นไรเธอเขาเกิดได้
อ่ะอ่ะเขากระเด็นโอ้เขาอยู่สูงมากเลยเธอ
โอเคโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
เขาพยายามลงรถก่อนผมขอปืนขอปืนตอนนี้เขาต้องหารถก่อน
เออ
รถเขามันอยู่ไหนวะ โอ้ยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะอย่างน้อยก็เกินหมื่นห้าเมตรอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายจ้า